สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาพาทำชิฟฟ่อนกล้วยหอมค่ะ ส่วนผสมมีอะไรตามมาดูเลยนะคะ ค่ะ มีกล้วยหอมนะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็ใช้2ลูกนะคะ ถ้าลูกเล็กก็3ลูกนะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลทรายแดง ไข่ไก่นะคะ4ฟองนะคะ วันนี้เราแยกเป็นไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวแยกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นชิฟฟ่อนนะคะ ต้องตีมือแรงตั้งหากนะคะ แป้งเค้กค่ะ 120 นะคะ ผงฟูค่ะ1/2นะคะ ช้อนชานะคะ ส่วนผสมของมือแรงก็มีไข่ขาว4ฟองนะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัมนะคะ แล้วก็ครีมออฟทาท่านะคะ1/2ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของกล้วยหอมเลยนะคะ วันนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะเราใช้กล้วยหอมที่งอมจนเปลือกดำเลยนะคะ เพราะว่าจะได้รสชาติที่หวานนะคะ หวานหอมของกล้วยหอมนะคะ ใส่ไข่แดงลงไปเลยนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ใส่ลงไปเลย เราทยอยใส่นะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ประมาณ1/8นะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ1ค่ะ แป้งเค้กนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ตะกร้อนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมมือแรงกันนะคะ นี่นะคะ ไข่ขาวแยกที่ไม่มีไข่แดงผสมนะคะ ตีสปีดต่ำก่อนนะคะ พอเริ่มมีฟองหยาบก็ทยอยใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ครีมออฟทาท่าค่ะ ตีสปีดต่ำไล่ฟองอากาศด้วยนะคะ สักประมาณ สัก10วินะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมใส่ในส่วนผสมของกล้วย ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แบ่งผสมเป็น2ครั้งนะคะ ระหว่างที่เราผสมอยู่นี้นะคะ ก็ป้าหมูวอร์มเตาไว้นะคะ ที่180นะคะ จะวอร์มเตาประมาณ15นาทีนะคะ ผสมให้ถึงก้นกะละมังเลยนะคะ ตักขึ้นมานะคะ ส่วนผสมของเราก็ เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงพิมพ์เลยนะคะ นี่นะคะ เราเช็คดูนะคะว่าไม่มี ส่วนผสมที่ อยู่ด้านล่างนะคะ ที่ไม่เข้ากันนะคะ เรา คนขึ้นมาให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เทใส่พิมพ์ที่เรากุกระดาษไขไว้เลยนะคะ เราจะเกลี่ยหน้าให้เรียบ นะคะ ป้าหมูก็เอาชิฟฟ่อนกล้วยหอมใส่ไปในเตาอบแล้วนะคะ อุณหภูมิที่180นะคะ ประมาณ30นาทีมาดูกันนะคะ ชิฟฟ่อนกล้วยหอมของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ผ่านไป25นาทีนะคะป้าหมูเอาถาด ไปบังไฟบนไว้นะคะ เพื่อไม่ให้หน้าของชิฟฟ่อนเกรียมมากนะคะ
เค้กของเราก็สุกแล้วนะคะ
จะได้
เดี๋ยวเราจะมา เอาออกจากเตาก็เคาะสัก2ทีนะ ไล่อากาศนะคะ ตาดีไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะยกออกจากพิมพ์นะคะ ไปใส่ตะแกรงไว้ให้เขาคลายร้อนก่อนนะคะ
เดี๋ยวพอขนมเค้กเย็นนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดให้เพื่อนๆดูนะ ขนมเค้กเราก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้เพื่อนๆดูเลยนะ นี่นะคะ เนื้อใน เขานะคะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานไหมคะ นี่นะคะ นุ่มมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิฟฟ่อนกล้วยหอมของเราค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าหมูด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าหมูทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ